ใครได้ดูน้องปายที่ไปออกรายการของหม่ำหรือยังทุกคนคุณหม่ำกับลูกสาว ในแอปแดงนี่แหละไปดูได้เต็มๆ อันนี้บุ๋มเอาจากที่พี่ FC เอาลงขออนุญาตด้วยค่ะ คือแบบ น้องน่ารักมาก น้องเล่าก็เหมือนที่เรารู้นั่นแหละ น้องเล่าจากที่น้องเข้าวงการมาได้ยังไงอะไรยังไง ที่สำคัญ มีแฟนไม่ได้จ้า FC ห่วงมาก ใครก่อน ใครก่อนเขาบอกให้มีได้จ้า ให้มีได้ เพียงแต่ขอเป็นคนที่ เราเชียร์ได้ไหมล่ะ ใครก่อนห่วง ใครห่วง พูดดีๆ เอาดีๆ เอาดีๆ ไปโอดิโอ ใครห่วงใคร เอ็นดู น่ารักมาก น้องน่ารักมาก ทุกคนไปหาดูได้นะ
เรื่องเพลงร้องเพลงทำอะไรมาลูก
แต่ก่อนเป็นพนักงานธรรมดาพนักงานค่ายเพลงเก่าใช่ครับ
เอาแล้วเรารู้ไหมก่อนเด็กๆเนี่ยเรา
อืม
ร้องเพลงเป็นร้องเพลงได้
เราร้องเพลงไม่เป็นเลย
เอามาร้องเป็นตอนไหน
มาร้องเป็นตอนที่มีกระแสขึ้นมาเราก็เลยได้
อ๋อฝึกไปฝึกไหม
กระแสนั้นคืออะไรกระแสนั้นคืออะไร
กระแสนั้นก็คือเรามีคู่จิ้นอยู่หนึ่งคนคือคุณนุกธนดลใช่
อืม
อ๋อ
แล้วก็มีไวรัลใน TikTok
เล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าทำไมคนถึงจับเราสองคนมาจิ้นกันพอรู้จักคำว่าจิ้นไหม
อืม อืม
คู่จิ้นอ่ะเหมือนอยากให้เขาเป็นแฟนกัน
อ
อ๋
อยากให้เขาเป็น่
า
อ
คู่กัน
ใช
อ่า
ชอบที่เขามาอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าคู่จิ้น
่ ใช่ครับ
อืม
อ่ะ
ก็ตั้งแต่แรกๆเราทำงานเป็นพนักงานของบริษัทของค่ายเพลงเราก็ดูแลศิลปินทุกท่านเลยไม่ว่าเวลาเราไปงานไหนเราก็เป็นผู้ติดตามคอยดูแลศิลปินคุณนุกก็อีกคนในนั้นที่เราดูแลแล้วพอไปไปมามาช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเราก็เลย
อืม
เล่น TikTok กันเราก็เลยเกิดเป็นกระแสคู่จิ้น fever ของนุกปายใช่
เออซึ่งคุณนุกเนี่ยเขาเป็นผู้ชาย
อืม
อ่า
ส่วนน้องปายเขาจะเป็น LGBTQ
อ่า
ใช่ครับ
ก็จับมาจิ้นกันหลังๆก็จะมีสายวายป้าป๋ารู้จักสาย
อืม
อืม
วายไหมชายชายชาย
อ๋อพ่อไม่
เดี๋ยวนี้จะมี
พอดีพ่อมีโทรศัพท์อยู่แล้วพ่อเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครพ่อไม่รู้ว่า
ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนมากป้าป๋า
อ่า
อืม
ใช่
คือเขาไม่ได้แค่คู่จิ้นเนี่ยสามารถจับจิ้นผู้ชายกับ LGBTQ ก็ได้
อ่า
อืม
แล้วก็อะไรนะ ยูริผู้หญิงกับผู้หญิงรักกัน
อ๋
อ่า
อย่างเงี้ยเขาก็จะมีคู่จิ้นอย่างนี้เหมือนกันอ่ะ
อ
ใช่
อันนี้ของน้องปายก็จะเป็นในกรณีนั้น
อืม
อืม
กับคุณนุก
อืม อืมนี่พ่อก็ไม่เคยรู้ตั้งแต่แม่ผ่าตัดมันแต่เป็นวัยรุ่นมาพ่อก็ไม่รู้ไม่รู้
พาตัดอะไรอะ
อืม
แม่เป็นผู้ชาย
เปลี่ยนเนาะ
แล้วพ่อเป็นอะไรครับ
พ่อเป็นผู้หญิง
พ่อเป็นผู้หญิงมาก่อน <laughs> สลับกัน
เอาของเขามาใส่ของพ่อเอาของพ่อมาใส่ของเขา
อ๋อ
อ่ะแล้วทีนี้
แล้วทีนี้ก็เลยมีกระแสขึ้นมาแล้วเราก็เลยได้ร้องเพลงเพราะว่าถ้าสมมุติเราไปงานกับนุกถ้าเราไม่ขึ้นไปบนเวทีหรือไม่ร้อง
ร้องเพลง
เราไม่ entertain เราไม่ร้องเพลงเราก็
เพลงแล้วเราใช่ แล้วเราจะทำอะไร
อ่า
อ่าใช่
อ่าใช่เราก็เลยได้เป็นกระแสที่ต้องร้องเพลงตอนนั้น
แล้วอย่างนี้พอเราเริ่มมีชื่อเสียงอะคนเข้าหาเราเยอะไหมสาว
ก็มีบ้างมีบ้างแต่ส่วนมากแฟนคลับเราชอบห่วง เออไม่อยากให้มีใครเออห่วงใช
แฟนคลับห่วงเรา ไม่อยาก่ให้เรามีแฟน
อ๋อ
ใช่เราก็เลยเออไม่มีลองใช้ชีวิตอยู่กับแฟนคลับว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นยังไงบ้างอืม
ถ้าพี่อยากให้เราอ่ะพูดหนึ่งอย่างกับแฟนคลับถ้าสมมติว่าแฟนคลับเขาดูอยู่หนูอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับ
อยากขอบคุณเขาเสมอครับเพราะว่าถ้าไม่มีเขาในวันนั้นก็คงไม่มีปลายปลายในวันนี้เหมือนกันใช่ครับอืม
อื ม
เพราะว่าแฟนคลับเขาเหนียวแน่นมากนะพ่อตามเขาไปทุกที่เลย
ใช่
แล้วล่าสุดน้องเพิ่งได้รับรางวัลจากมายาอวอร์ดสาขาไหนคะ
อืม
LGBTQ+ ครับใช่
อ
อ่า
อืม
๋อด้วยความที่เราเกิดที่ต่างจังหวัด
ครับ
พ่อแม่ก็น่าจะมีความแบบหัวโบราณนิดนึงเขางอนไหมที่เราแบบว่าเป็น LGBTQ
พ่อนี่ไม่งอนพ่อนี่เข้าใจแต่แม่นี่ก็คือทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นแบบนี้ทีแรกก็ไม่เข้าใจพออยู่ไปอยู่มาด้วยความคุ้นชินหรือว่าเห็นว่าลูกเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็เออก็โอเคมา
อืม
ใช่แต่ที่จริงมัน
เรื่อยๆใช่ครับ
อืม
บางที ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะ
อืม
ใช่
ตอนนี้เอ็มเกิดพ่อก็คิดนะเอ็มจะเป็นอะไร
ว่าถ้าเป็นเอ็มเป็นขึ้นมาจะทำยังไง
มันจะเป็นอะไร พ่อก็คือลูกเอ็มไง
อ่า
น้องมิกจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ลูกพ่อไม่ใช่ลูกเอ็ม
เออน้องลูกพ่อ
<laughs>
ลูกพ่อก็พ่อก็เคยคิดแบบนั้นเองเขาไม่ได้คิดไปเลยไปกว่านั้น
อืม